มันไวจริงวะเนี่ย เพิ่งเข้าเกมได้มาเท่าไหร่ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับยังเอง MineRoKeStudio กับเกมนะครับเอาชีวิตรอดอีพีหนึ่งในเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้าครับ ขอโทษที่หายไปนานมากเลย หายไปหนึ่งปีเจ็ดหกเดือน แล้วอีกสิบสามวัน อ่าเราเรียกมาเข้าเรื่องก่อนผม เสียงเกมดัง เสียงเกมดังเกินไปเปล่า โอเคครับ เสียงอาจจะไม่มีแล้ว โอเคมาเข้าเรื่องกันต่อ อือหือของ อู้ว้าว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  เก็บให้หมด เก็บให้หมด ละของที่ไม่เอาอุ้ย อ้าว วันนี้ผมมาทำคลิปเร็วที่ไม่ได้ทำไม่ค่อยไม่ว่าง นี่หนึ่งจุดสิบเก้า ดีเหมือนกันนะมีเรือใส่หีบ เก็บไปเก็บให้หมด เก็บให้หมด เอามาแค่นี้ นี้ ดี นี่ขนมปัง แล้วก็นี่ด้วย โอ้ ไม้ jungle เหรอ ดี ชอบไม้ jungle กับไม้ dark oak มา ผมลืมบอกไปครับ อินโทรผมเปลี่ยนใหม่ไปด้วย เริ่มต้นใหม่ อินโทรก็ใหม่ <laughs> ยกเว้นคนดูไม่เหมือนเดิม อัดไปแค่ไหน ตัดให้หมด ปลูกทีหลัง แต่ละคลิป แต่ละ อี พี ไม่เคยเจอมังกรสักที อ้าว คลิกขึ้นมาอีก อืม มา อุ้ย เกิดทำไมน้ำที่เราเฉยเลย ไม่เป็นไร ไว้สำหรับทำเตาเผาสโมกกิ้ง โอ้ ขวานใกล้จะแตกแล้ว แล้วฟ้าใกล้จะมืดแล้ว มันไวจริงวะเนี่ย เพิ่งเข้าเกมได้มาเท่าไหร่ โอ้โห ต้นไม้ โอ้โห เยอะมากเลย นะ นี่ตัวสุดท้ายแล้ว แตกจนได้ ยังไม่มีอีก ยังมีอีก ยังมีอีก อืม เยอะจริงนะ ต้นนี้ โอเค ตัดมาได้ทั้งหมด เอา อ๋อ อยู่นี่ สี่สิบหกบล็อก ไปเร็วหาที่ โอ้โห เจอเต็มเต็มเลยพี่บี้ อย่าเพิ่งทำร้ายผม ผมยังไม่ได้เตรียมพร้อมเลยเลย เนื้อ เออ สวย สมบูรณ์แบบ <laughs> ไปละ โอ้โห โอ้โห พี่สยามก็มา โอเค ดูซ้ายดูขวาให้ดี ถูกใจหมดนึกอะไร ทำไมเกิน ไม่ให้มีที่นอนเลย และแกะก็ไม่มีให้ด้วย โอ้โห ตัวเงี้ยดีสุดแล้ว มอนเตอร์ไม่มี แต่อาจจะมีในอนาคต โห ต้นอ่อนแม่ง สิบสามแล้ว สิบสี่แล้ว ต้นอ่อนเยอะจริง ได้ยินเสียงต้นพิตน้ำ แต่ไม่รู้อยู่ไหน แล้วแฟนทอมมันจะมาจากไหนเนี่ย โอ้โห พระจันทร์อันสมจริงแล้วก็เมฆด้วย โอ้โห มาแล้วไง มาแล้วไง ได้ยินเสียงแวบๆ มาแล้ว อย่ามานะ อย่ามานะ สวยไม่ต้องมา อยู่นั่นแหละดีแล้ว ขนาดก็คือเยอะ แล้วตอนเช้ามันอะไรนะต้นกล้ามาทำป้อแป้งมึงไง เออ เออ ลงมาทำไม อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ เออ อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวจะมาจะเป็นเดี๋ยวมันอยู่ เกือบมองหน้าพิทยาแล้ว โอ้โห กี่ตัวนะ เช้าเหอะ ยังไม่เที่ยงคืนเลย นาน มาก ตัดไปตอนเช้าดีกว่า นะครับ ตอนนี้ผมก็ตอนเช้าแล้ว โอ้ไม่อยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมง <laughs> ไม่ถึงชั่วโมงหรอก ก็ไม่เห็น monster มาเกิดที่ผมครับ มีแต่ น้องคนน้องเขียวตรงนู้น ไม่รู้อะ ไปละ เห็นว่าสมิธนาก็ไม่อยู่แล้ว ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงมาก <laughs> หลายชั่วโมงในเกมนะไม่ใช่ชีวิตจริง เราหา นี่ไงไม้ที่เราตามหา ดาร์กโอ๊ก ดีเหมือนกันนะมาทีไรเจอไม้นี้ อ่ะเอามาสองอันก่อน พี่สยามขโมยดินไปอีกแล้ว โอ้โหรอยแตกโอ้นี่ไง เอ๊ะมันหายไปไหนอยู่ตรงนี้เอง มันแบบว่ารกมากเลยอะ แล้วหาพื้นที่สร้างเหมาะๆไม่รู้ก็จะสร้างขอ สักหน่อย อยู่พอดี เว้ย อืม มานี่มานี่เลยมานี่ มานี่ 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 มานี่มานี่มานี่ ไหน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 เอาหาย เอา หมูหาย โอ้ยนี่ สวยได้เนื้อมัน ไม่คุ้ม มีกดผิด มีกดผิดเฉยเลย อิ่ม อืม ต้องตามหาแกะก่อนในการสร้างบ้านทุย ในการทำเตียง เออ เออตรงนี้แหละเหมาะในการสร้างบ้านสุดแล้ว ใช่ไหมน้องไก่ มานี่มานี่ มานี่ นี่ไงการล่อไก่ที่ดีต้องมี วัชพืช ไม่ต้องมา เอ้ยมานี่มานี่ สวย ไม่มีวันนี้นี่ นี่นี่ เราต้องการเมล็ดข้าว สงสัยอยู่มันมันมันออกมาเป็นเมล็ดข้าวได้ไงเนี่ย โคตรแปลก มันคือหญ้าธรรมดาแต่ออกมาเป็นเมล็ดข้าว เฉยเลย โคตรงง อืมได้มาเยอะ เอาสิบอันก็พอแล้ว โอกาสเจอมีน้อยมาก อืม มีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยถึงจะทุบแล้วหาเจอเนี่ย อันเดียวเองมันก็มาให้เนาะ นะโมตะตะบะโตไม่ใช่ละ โอมขอให้มันมาขอมันมาสักต้นหนึ่งเออ การอธิษฐานเป็นจริง <laughs> เนี่ยเนี่ย มา สร้างบ้านตรงไหนดี นี่เลย กดผิด นี่ เรื่องแรกต้องทำของพื้นฐานก่อนนะ เออไม้นี่ไม่ มาทำไม เตียงสีน้ำตาลเหรอ ไม่เราต้องการสีเขียว หนึ่ง เออกดผิด อ่าครับที่หนึ่งได้มาแจมอันนี้อันนี้เอ้ย ไม่เป็นไร เอา กดผิด เลอะพื้นดินนึงก่อน อืม เออ ไม่รู้อะ ตัดไปจะเลอะเลยดีกว่า แบบนี้มันนานเกินไป อ่ะเสร็จแล้วแล้วก็ โอ้ เย็นเลย โอ้ เชิด อย่าเพิ่งมานะ โอ้โห โอ้โห ไม่รู้ สร้างบ้านชั่วคราวก่อนละ ตัดแป๊บเย็นปั๊บ เวียนแท้ๆ เออ อยู่แบบนี้แหละดีสุดแล้ว นั้น part นี้ ขอ อุ้ย แป๊บนึงกันหนึ่ง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ น่าเอาไปกินอีกก่อน เฮ้ย